ก่อนอื่นอาจารย์ขอเปิด ลิงก์ที่อาจารย์ได้แนบไปเมื่อกี้ก่อนนะคะ
ซูเราะห์อัลฟัจร์มีทั้งหมด 30 อายะห์เป็นบทบัญญัติมักกิยะห์ เรามาฝึกอ่านพร้อมๆกันนะคะ بسم الله الرحمن الرحيم
โอเค
والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. ฝึกอ่านซูเราะห์อัลฟัจร์กันนะคะ อัดวิดีโอส่งมาทางไลน์กลุ่ม หรือแอดไลน์ส่วนตัวมาหาอาจารย์ได้ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็จะให้นักเรียน แต่ละคนค่ะ อ่านคนละ1อายะห์นะคะ อ่านคนละ1อายะห์ซูเราะห์อะไรเอ่ย ใครพอรู้บ้าง อาจารย์ให้อ่านซูเราะห์อะไร รู้บ้างคะ
ซูเราะห์อัลฟัจร์
ไหนลอง อัลฟัจร์นะคะ โอเค มาชาอัลลอฮ์ค่ะ มาชาอัลลอฮ์ อาฟีนีและซูไฮมีนะคะ ที่ช่วยกันตอบนะคะ อาจารย์จะให้อ่านซูเราะห์อัลฟัจร์นะคะ เนื่องจากซูเราะห์นี้เป็นซูเราะห์ ชั้นอก2นะคะ ที่ต้องเรียนรู้ในเทอมนี้นะคะ ซูเราะห์อัลฟัจร์นี้นะคะ ทีนี้ ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ขอ บอก คร่าวๆนะคะ บอกแค่ไม่ได้ละเอียดมากเกี่ยวกับซูเราะห์อัลฟัจร์ อัลลอฮ์ได้บอกเกี่ยวกับเรื่องอะไรในซูเราะห์นี้นะคะ แต่ยังไม่ได้เจาะลึกนะ วันนี้จะบอกแค่ สรุปโดยย่อของซูเราะห์อัลฟัจร์นะคะ ทำไมอัลลอฮ์ต้องเอาซูเราะห์นี้ไว้ในอัลกุรอาน และทำไมอัลลอฮ์ต้องกล่าวไว้ด้วยนะคะ ซูเราะห์อัลฟัจร์มีทั้งหมดกี่อายะห์คะ ไหนใครรู้บ้าง
30ค่ะ 10 อายัต
มาชาอัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์ อาฟินีซุไฮมี มีใครตอบอีกไหมอ่ะ มาชาอัลลอฮ์ เดี๋ยวจะมีคะแนนแบบเขาเรียกอะไรอะ คะแนนพิเศษแบบ คะแนนพิเศษให้นะคะ นักเรียนแย่งกันตอบก็ได้นะคะ ซูฟีคะ หรือว่าหิวข้าวลูก ถ้ารู้แย่งกันตอบเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องกลัวผิดด้วยค่ะ เป็นการเรียนรู้เนาะ โอเค ซูเราะห์อัลฟัจร์นะคะ มี 30 อายะห์ เป็นซูเราะห์อะไรเอ่ย มักกิยะห์หรือมาดานียะห์คะ
ซูเราะห์
เป็นซูเราะห์
กิยะ
มักกิยะห์นะคะ มักกิยะห์
มักกียะห์
ค่ะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ เป็นซูเราะห์มักกิยะห์นะคะ ซูเราะห์มักกิยะห์ก็คือซูเราะห์ที่ถูกประทานที่มักกะห์นะคะ ซูเราะห์นี้นะคะ เป็นซูเราะห์มักกิยะห์ ซูเราะห์นี้นะคะ อัลลอฮ์ได้กล่าวอยู่3หัวข้อด้วยกัน3เรื่องนะคะ โอเคค่ะ ซูเราะห์นี้นะคะอัลลอฮ์ได้กล่าวอยู่3เรื่องด้วยกันนะคะเดี๋ยวนักเรียนลองฟังให้ดีจับใจความ3เรื่องนี้ให้ดีเดี๋ยวอาจารย์จะลองสุ่มถามนะคะใครโชคดีก็ได้คะแนนพิเศษไป เรื่องแรกนะคะที่อัลลอฮ์ได้กล่าวก็คือ ประชาชาติที่ปฏิเสธ ต่อบรรดารอซูลนะคะก็อย่างเช่น บรรดาหมู่ชนอาร์ตนะคะซามุดและฟิรเอาน์3กลุ่มนี้จะเป็นผู้ที่ปฏิเสธต่อท่านรอซูลปฏิเสธต่อท่านรอซูลคือต่อชัยกุตุเฮโยไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์โยก็เลยปฏิเสธสิ่งที่อัลลอฮ์ ให้มานะคะโยไม่เชื่อฟังต่อรอซูลไม่เชื่อฟังต่ออัลลอฮ์นะคะก็ได้แก่สามกลุ่มนะคะที่ได้กล่าวในซูเราะห์นี้ก็คือหมู่ชนอาร์ตนะคะและก็ ซามุดนะคะและก็ฟิรเอาน์นะคะหมู่ชนที่ปฏิเสธศรัทธานะคะ3กลุ่มนี้แล้วก็อัลลอฮ์เนี่ยก็ได้ชี้แจงแก่พวกเขาถึงการลงโทษนะคะความวิบัตินะคะในวันกิยามะฮ์ว่าเขาจะเจออะไรนะคะสามกลุ่มนี้นะคะเรื่องแรกเรื่องที่2อัลลอฮ์ได้ชี้แจงแนวทางการทดสอบนะคะทดสอบบ่าวทดสอบพวกเราเนี่ยนะคะ มีชีวิตด้วยความดีและความชั่วความ มั่งมีความยากจนนะคะธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย จะรักและห่วงแหน ต่อทรัพย์สมบัติมากนะคะ อัลลอฮ์ข้อที่2เนี่ยเรื่องที่2อัลลอฮ์ได้กล่าวเกี่ยวกับ การชี้แนวทางให้กับบ่าวนะคะผู้ที่มีความดีและความชั่วนะคะอัลลอฮ์ได้ให้แนวทางนะคะข้อที่เรื่องที่3นะคะ อัลลอฮ์ได้กล่าวถึงเรื่องวันอาคีเราะห์นะคะหรือว่าวันอาคีเราะห์นั่นเองอัลลอฮ์ได้กล่าวถึงความน่ากลัวและความรุนแรงของวันนั้นนะคะวันนั้นเนี่ยอัลลอฮ์จะแบ่งมนุษย์นะคะออกเป็น2พวกนะคะ ในวันอาคีเราะห์นะคะอัลลอฮ์ได้แบ่งมนุษย์เป็น2พวกได้แก่พวกที่มีใบหน้าความสุขสำราญเบิกบานใจนะคะ อีกใบหน้าหนึ่งก็คือพวกที่มีความทุกข์ระทมหนักใจนะคะอัลลอฮ์ได้กล่าว2จำพวกนี้เช่นกันใน ซูเราะห์นี้นะคะ3เรื่องใหญ่ๆนะคะ นักเรียนพอจะจับใจความได้ไหมคะ ได้นะอาจารย์จะลองสุ่มถามนะคะให้อาจารย์ ถาม เป็นรายบุคคลหรือว่าอาจารย์ถามแบบสุ่มๆ เงียบ เงียบเงียบนักเรียนอย่างเงียบสิคะนักเรียนจะให้อาจารย์ถามแบบสุ่มๆหรือว่านักเรียนอยากจะ ตอบทีละคน
แต่อาจารย์ค่ะ
แล้วแต่อาจารย์ถ้างั้นอาจารย์สุ่มนะ โอเค จากที่นักเรียนได้ฟังอาจารย์เล่าเมื่อกี้นะคะแค่อันนี้แค่บทสรุปนะคะส่วนเนื้อเรื่องเนื้อหาของมันอยู่ที่ อายัดนะคะอายัดทั้ง30อายัดนี้นะคะซึ่งในวันนี้อาจารย์ยังไม่อธิบายนะคะแค่บอกหัวข้อหรือบอกข้อสรุปนะคะโดยรวมก่อน ลองสุ่มนะคะ คนที่เข้ามาหลังสุดในห้องนี้คือ อาฟีฟะใช่ไหมอาฟีฟะอาฟีฟะอาลีอาฟีฟะอาลี อาฟีฟะอาลีคะ อาฟีฟะอาลีอยู่ไหมอาฟีฟะอาลีคะ
ค่ะ
อาฟีฟะอาลีเข้ามาตอนไหนคะลูก อาฟีฟะเข้ามาตอนไหนทันไหมที่อาจารย์ บอกข้อสรุปของซูเราะห์อัลฟัตเมื่อกี้ทันไหม
ทันค่ะ
ทันโอเคอาฟีฟะอาลีอาฟีฟะอาลีอยู่ชั้น
Tinggi saat ni Pera.
อยู่ชั้นอกทับไหนคะอก2ทับ
Aku ingat. ทับสอง
2อก2/2ทีนี้อาจารย์ขอถามอาฟิฟะอาลีนะอาฟิฟะอาลี ซูเราะห์ที่อาจารย์ได้อธิบายเมื่อกี้เป็นข้อสรุปอะค่ะเป็นซูเราะห์อะไรคะ ให้ตัวเลือกก็ได้ เผื่อว่าไม่ทันเข้ามาก่อนหน้านั้นระหว่างซูเราะห์อัลฟัจร์กับซูเราะห์อัลกอชียะห์ สองซูเราะห์นี้คิดว่าซูเราะห์ไหนคะ
อัลฟัต
อ๋ออัลฟัจร์มาชาอัลลอฮ์นะคะโอเค ต่อไปนาซีรานาซีราเปิดไมค์ค่ะ นาซีราซูเราะห์อัลฟัจร์มีทั้งหมดกี่อายะห์คะ
30ค่ะ
นาซีรา30อายะห์มาชาอัลลอฮ์นาซีราอยู่ชั้นอก2ทับ
2/1ค่ะ
โอเคมาชาอัลลอฮ์ค่ะต่อไปอิลฮามะเดงอิลฮามะเดงเปิดไมค์ค่ะ
เหรอ
อิลฮามะเดงอยู่อก2ทับ อิลฮามะเดงขา อยู่ไหมลูก ถ้า ได้ยินอาจารย์ไหมคะอิลฮามะเดง งั้นอาจารย์ขอไปที่โซเฟียอาเวจิก่อนนะคะโซเฟียอาเวจิเปิดไมค์ค่ะ โอเคมาชาอัลลอฮ์ค่ะ โซเฟียอาจารย์ขอถามว่า ซูเราะห์อัลฟัตนะคะ มีทั้งหมด30อายะห์เป็นซูเราะห์มักกียะห์หรือซูเราะห์มาดานียะห์
มาเกีย
มาชาอัลลอฮ์ โซเฟียโอเคต่อไปบิสมี บิสมี แต่เดี๋ยวบิสมีเสร็จอิลฮามะเดงนะบิสมี ข้อสรุปหรือบทสรุปของซูเราะห์อัลฟัตเมื่อกี้มีกี่ข้อคะ
สามข้อ
3ข้อมาชาอัลลอฮ์ค่ะโอเคต่อไปอิลฮามะเดงอิลฮามะเดงอยู่อกทับไหนคะทับ1หรือทับ2คะ
หนึ่ง
ทับ1โอเคอาจารย์ขอถามอิลฮามะเดง เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าซูเราะห์อัลฟัตมีทั้งหมด30อายะห์เป็นซูเราะห์มักกียะห์และก็บทสรุปของซูเราะห์นี้เนี่ย ได้แบ่งออกเป็น3เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกอิลฮัมพอจะบอกอาจารย์ได้ไหมคะว่าเรื่องอะไร บอกได้ไหม ถ้าไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์ลองเปลี่ยนคำถาม
ไม่ได้
ไม่ได้โอเคถ้างั้นข้อแรกนะคะใครพอจะตอบข้อแรกคะมีไหม แต่อิลฮัมอย่าเพิ่งปิดไมค์นะ ใครพอจะตอบข้อแรกได้ไหมอาหารนุรไอมี่
วันสิ้นโลกค่ะ
วันสิ้นโลก โอเค โอเคค่ะนุรไอมี่ปิดไมค์ได้เลยค่ะ ข้อแรกนะคะที่อาจารย์บอกว่า อัลลอฮ์ได้กล่าวเกี่ยวกับประชาชาติที่ปฏิเสธอยู่ด้วยกัน3กลุ่ม Tiga puak orang jahat. Orang jahat ที่ไม่เชื่อฟังต่ออัลลอฮ์และก็ปฏิเสธ ท่านรอซูลด้วยนะคะ ปฏิเสธทั้งอัลลอฮ์และรอซูลเลยนะคะสามพวกที่เป็นคนไม่ดีค่ะสามพวกนี้คือกลุ่มไหนบ้าง อิลฮัมตอบได้ไหมคะ Tiga puak hok tak molek hok jahat
ตอบค่ะ
ตอบได้ไหมคะอะไรนะคะขอตอบใช่ไหม
ครับ
ตอบมาเลยค่ะ
อัลลอฮ์ได้กล่าวการชี้แนวทาง ความดีกับความชั่ว
โอเคค่ะอิลฮัมตอบมาให้อาจารย์ข้อที่2นะคะเมื่อกี้โอเคค่ะมาชาอัลลอฮ์ค่ะอิลฮัมตอบข้อที่2โอเคอิลฮัมปิดไมค์ได้เลยค่ะ ต่อไปอาจารย์ถาม กูอามานีนะคะกูอามานีเมื่อกี้ ข้อ2อิลฮัมได้ตอบไปแล้วลองอามานีตอบข้อ3ก็ได้ตอบข้อ1ก็ได้กูอามานีมือคะ บทสรุป3ข้อเมื่อกี้ค่ะที่อาจารย์ได้สรุปพอจะจับใจความอะไรได้บ้างคะ ได้ไหมคะลูกอามานีได้ไหมคะ ได้ไหมคะอามานี เหงื่อไหลเหงื่อไหล อามานีอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อามานี พอจะตอบได้ไหมคะ ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ ได้ไหมคะลูกได้ไหม <laughs> ได้ไหมคะได้ไหม อาจารย์งั้นอาจารย์ถามซูไฮมีก่อนนะอามานี โอเคซูไฮมีคะซูไฮมีพอจะจับใจความอะไรได้บ้างคะที่อาจารย์สรุปเมื่อกี้
ค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ
ค่ะข้อหนึ่งอะไรคะลูก
ที่พวกที่ไม่เชื่อฟังต่ออัลเลาะห์ค่ะ
ค่ะ พอจะบอกได้ไหมว่ามีสามกลุ่ม มีสามพวกด้วยกัน
ชนอาร์ต
หมู่ชนอาร์ตแล้วก็
สามุต
ซามูดอีกกลุ่มหนึ่ง
เรียกเอา
ฟิรเอาน์นะคะโอเคมาชาอัลลอฮ์ค่ะต่อไป อาส อาฟินี อาฟินีบากา ใช่อาฟินีบากาหรือเปล่าอ่ะ อาฟินี
จริง
อาฟินี อาฟินีบากาเพื่อนอาจารย์เองโอเคค่ะอาฟินี อาฟินี สองจำพวก ในวันอาคิเราะห์นะคะวันอาคิเราะห์ นะคะที่อัลลอฮ์ได้แบ่งเป็นสองจำพวกคือพวกไหนกับพวกไหนคะ
มีใบหน้าสุขสำราญกับทุกข์ค่ะ
มาชาอัลลอฮ์ค่ะโอเคซูฟิฮะวาพา ซูฟิฮะโอเคซูฟิฮะ เปิดไมค์เลยค่ะ โอเค ซูฟิฮะจะตอบข้อไหนคะตอบมาเลยค่ะ
Tanya
อ๋อ
จานค่ะ
โอเคอาจารย์ถามแสดงว่าข้อมูลแน่น โอเคงั้นอาจารย์ขอถามซูฟีฮะว่า อัลลอฮ์ได้ชี้แนวทางให้กับ บ่าวนะคะให้กับพวกเราเนี่ยแหละค่ะ เกี่ยวกับการอยู่ การมีชีวิตนะคะด้วยความดีและความชั่วเพราะอะไร เพราะอะไรมนุษย์มีความอะไรคะลูก ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมีความอะไรพอมีสมบัติและมีความอะไรคะ
ไม่ได้ค่ะลืม
ไม่ได้เอาไม่เป็นไรค่ะมนุษย์นะคะพอธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย ก็คือพอมีสมบัติ sebab kita ada terosak ada duit banyak eh. Kita rasa หวงแหน rasa sayang rasa bek อะไรอะไรอ่ะหวงแหน ต่อสิ่งนั้นนะคะอัลลอฮ์ก็เลยชี้แจงเกี่ยวกับ มนุษย์นะคะเกี่ยวกับใครที่มีสมบัติไว้ให้ทำอะไร ให้บริจาคบ้างนะคะอย่าหวงแหนอย่าเก็บมากเกินไปนะคะเพราะว่าการเก็บสิ่งเหล่านี้นะคะมันไม่สามารถที่จะช่วยเราไว้ไปในวันอาคิเราะห์ได้นะคะโอเคต่อไปคนสุดท้ายนะคะ อับดุสซาลามอาซึมะนะคะ อาซึมะอับดุสซาลาม
เยอะ
ย่อโอเคทีนี้อาจารย์จะให้อาซึมะเป็นคนอ่าน อายะห์ แรกนะคะของซูเราะห์อัลฟัตเป็นคนแรกเลยพร้อมไหมคะ พร้อมไหม แชร์หน้าจอของคุณ เห็นไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นค่ะ
มันมืดเหรอคะหรือว่ายังไง
ดูมูสิ
มันหมุน
อ๋อ
กำลัง
กำลังหมุนโอเคเดี๋ยวรอลองรอถ้าใครไม่อยากดูหน้าจออาจารย์นักเรียนสามารถ เปิดดูในไลน์ในห้องเราที่อาจารย์ให้ภาพเมื่อคืนนะคะที่อิลฮัมทำเป็นอัลบั้มภาพนั้นเลยค่ะเปิดได้เลยเดี๋ยวจะให้อ่านคนละหนึ่งอายัดค่ะอ่านเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเสร็จในวันนี้เลยโอเคเดี๋ยวอาจารย์เป็นคนอ่านอายัดแรกแล้วก็อัสมาอ่านอายัดที่สองนะคะโอเคเดี๋ยวอาจารย์ขอเป็นคนเริ่มนะคะอัสมาเตรียมพร้อมนะأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر
Tak nampak mana?
Tak nampak.
Okey macam ni tak?
Pia baca dulu.
Okey.
Nama ya nama.
Sofia.
Sofia. Sofia ห้องอก2/1แน่
2/2.
ฮะ2/2เหรอ โซเฟียโอเคโซเฟียอ่านเลยค่ะ
Ayat yang dua dah.
ย่อ
Walayalin ash.
มาชาอัลลอฮ์โอเคต่อไปคนที่สามใครจะอ่านคะ
والشفع والوتر.
Pia ni Afini tak?
อาฟีนี
อาฟีนีอ่านใหม่ได้ไหมคะวัชชฟอิวัลวัตอ่านอีกครั้งหนึ่งนะ mula satu dua tiga
วัชชัฟอีวัลวัต
โอเค ตรงที่วัลวัตนักเรียนให้ได้ยิน ตานะอย่าได้ยินเสียงแบบชอช้างลูกวัชชฟอิวัลวัต
วัลวัต
โอเคต่อไป คนต่อไปเอาเลยค่ะใครอ่านแล้วก็บอกชื่อเลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะใส่คะแนนให้
Noai M
นู
Noai M จะอ่านค่ะ
โอเค
วัลไลลิอิซายัช
โอเคต่อไปคนต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ
ซูไฮมีโอเคค่ะ
هل في ذلك قسم لذي حجر.
โอเคค่ะมาชาอัลลอฮ์ค่ะคนต่อไปเลยค่ะ
ฟีฟะค่ะ
อาฟีฟา อ่านเลยค่ะ
อาลัมตะบิอาด
เดี๋ยวสักครู่อาฟีฟาอาลีใช่ไหมคะ โอเค อาฟีฟาอาลีอ่านมาชาอัลลอฮ์แล้วนะคะตรงที่คำว่าบิอาดให้ได้ยินเสียงตัวดัลนิดหนึ่งนะคะอัลัมตะรอกัยฟะฟะอะลาร็อบบุกะบิอาด นะโอเคคนต่อไปเลยนะคะ มีอีก4 นาทีนะคะแต่เดี๋ยวนักเรียนต้องเรียนวิชาอื่นต่อไหม มีอีกไหม1 คะแนนนะคะ อิลฮัม
อัสมะ
อัสมะอัสมะเอก2ทับเท่าไหร่คะ
2/2ค่ะ
โอเคอัสมะ
อิรอมาซาติล
เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ
อิรอมาซาติลอิมาด
โอเคมาชาอัลลอฮ์อีกไหมคะ อิลฮัม นักเรียนเห็นหน้าจออาจารย์ไหมคะถ้าไม่เห็นอาจารย์จะได้ออก เห็นไหม
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นโอเค
ไม่เห็นค่ะ
โอเค ตอนนี้ผู้เข้าร่วม12คนนะคะ โอเคมีใครจะอ่านอีกไหมคะลูก อาฟิฟะโอเคอาฟิฟะอ่านเลยค่ะอายะที่8นะคะ
التي لم يخلق مثلها في البلاد.
โอเค เสียงซูฟิฮะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นักเรียนวิชาต่อไป วิชาอะไรคะมีในตารางไหมคะ
อัคลักค่ะ
อาคละโอเคน่าจะไม่ทันแล้วตอนนี้ 9:45 นาทีค่ะ นักเรียนอย่าลืม อัดคลิปส่งด้วยนะคะ
ค่ะ
โอเค โอเค เดี๋ยวอาจารย์ค่อยถ่ายรูปลงกลุ่มนะคะ ว่าวันนี้ใครมาเรียนบ้างนะคะ ใครที่ไม่ได้เข้ามาในนี้นะคะ นักเรียนสามารถรายงานตัวหลังจากนี้ได้เลยนะคะ เผื่อว่านักเรียนมีธุระเนาะ แต่พี่อาจจะพลาดโปรโมชั่นนิดหนึ่งนะคะ โอเค สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมอัดคลิปเราส่งในกลุ่มนี้ด้วยนะ หรือใครที่อายนะคะ ส่งไลน์ส่วนตัวอาจารย์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
Ya, ila liqa, ila liqa, insyaallah ma'assalamah.
และลิกอ
<laughs>